ายค้านบ้างครับเรียนเชิญครับ
รีบขนาดไหนครับ รีบขนาดที่ว่าพอเขาบอกว่าเอาละพื้นที่อื่นไม่พูดเขาจะตีเส้นรอบตัวปราสาทมาให้นะครับ ส่งพิกัดมาให้ ท่านก็ส่งให้ทางทหารถูกต้องไหม เขาต้องตรวจสอบ แต่แนวที่ให้ไปตรวจสอบนี่คืออะไรฮะ ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในแนวเขตที่กำหนดในมติครม. 2505 ใช่หรือไม่ ซึ่งก็ผมบอกแล้วว่าไม่มีใครยึดถือเป็นเขตแดนครับเรายึดถือสันปันน้ำกับให้ตัวปราสาทเท่านั้น
พี่น้องครับ ตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ท่านนายกรู้ดี ว่าผืนดินแถวนั้นทั้งหมดเป็นผืนแผ่นดินไทยแต่เดี๋ยวนี้รัฐบาลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์
สิ่งแรกที่ผมอยากทำความเข้าใจกันก่อนก็คือว่า เราไม่ได้คิดต่างกัน เราไม่ได้มีเจตนาที่ต่างกัน ผมยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่มีผลประโยชน์อื่นใด นอกจากผลประโยชน์ของชาติ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วันที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เคยอภิปรายไว้อย่างไร จุดยืนวันนี้ของนายอภิสิทธิ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมทุกประการ และผมยืนยันไม่มีเหตุผลอะไร ที่ผมจะเอาแผ่นดินไทยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์อื่น ถ้าทำเช่นนั้นไม่ใช่แค่ว่าผมไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่ควรจะอยู่ในแผ่นดินนี้ด้วยซ้ำ
พี่น้องครับ